รีวิวหนังสือ ข้ามฝั่งแห่งฝัน ข้ามฝั่งแห่งฝัน เป็นพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงบันทึกเรื่องราวการเสด็จพระราชดำเนินเยือน สหราชอาณาจักร ประเทศอังกฤษ ระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 กรกฎาคม พ.ศ. 2538 สาระสำคัญ ทรงเล่าถึงการทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆ เช่น ปราสาท พิพิธภัณฑ์ รวมถึงการเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สิ่งที่น่าสนใจ หนังสือเล่มนี้อัดแน่นไปด้วยเกร็ดความรู้ และสาระประโยชน์หลากหลายด้าน ทั้งด้านพฤกษศาสตร์ ธรรมชาติวิทยา ดนตรี และประวัติศาสตร์ราชวงศ์อังกฤษ พร้อมภาพประกอบและลายเซ็นฝีพระหัตถ์ ทำให้การอ่านสนุกและได้ความรู้ เสมือนได้ร่วมเดินทางไปด้วยกัน เป็นบันทึกการเดินทางที่ทรงคุณค่า และให้แรงบันดาลใจในการเรียนรู้โลกกว้าง เข้ามาศึกษาและอ่านต่อเพิ่มเติม ได้ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านกรวดค่ะ